สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART
อักษรตัวแรกของชื่อเล่น ทายนิสัย แล้วก็สะท้อนตัวตนของคุณ วันนี้ครับจะมาพูดถึง อักษรตัวแรกของชื่อเล่นที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สามารถที่จะทายนิสัยแล้วก็สะท้อนตัวตนบอกความเป็นตัวตนของคุณได้นั่นเอง ชื่อเล่นของคุณขึ้นต้นด้วยอักษรอะไรกันครับ ในที่นี้หมายถึงชื่อเล่นที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดเขียนภาษาอังกฤษแล้ว ชื่อเล่นคุณขึ้นด้วยตัวอักษรอะไร รู้ไหมครับว่าตัวอักษรเหล่านี้ที่เป็นตัวแรกของชื่อเล่นของคุณนั้น สามารถที่จะทำนายลักษณะนิสัยของคุณได้ด้วย ชื่อของคุณสามารถที่จะบอกลักษณะนิสัยในด้านความรัก บุคลิก อารมณ์ ความรู้สึก ได้ด้วยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องมาลองฟังกันดูว่าจะแม่นไม่แม่นอย่างไร เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก อักษรตัวแรกที่เป็น A B C ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับ หรือตัว Z นั่นเองหรือ C นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังตัวอักษรตัวแรกกันก่อนเลยครับ ตัวอักษรชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัว A ชื่อเล่นในกลุ่มนี้จะเป็นคนเปิดเผย มีอะไรก็คิดก็กล้าแสดงออก รักอิสระ และมีความคิดสร้างสรรค์ จึงไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ แสวงหาความแปลกใหม่อยู่เสมอ คนกลุ่มนี้ก็ออกจะเป็นนักธุรกิจ เพราะไม่ชอบการผูกมัด การทำงานจึงไม่เหมาะแก่การทำงานที่เป็นลักษณะรูทีนหรือเป็นงานประจำประจำซ้ำๆแบบเดิมแบบนี้ครับ เหมาะกับการทำงานเป็นเจ้าของกิจการหรือประกอบธุรกิจมากกว่า รวมทั้งยังมีความอดทนต่ำ อยากได้อะไรก็ต้องได้อีกด้วย ด้านความรัก ความหวานก็ต้องขอบอกเลยครับว่าคนในกลุ่มนี้ไร้อารมณ์โรแมนติกเสียจริงๆเลย อย่างไรก็ดีนะครับ คนที่มีชื่อเล่นตัว J ตัว S Soccer แม้จะไม่โรแมนติกแต่ก็น้อยกว่าตัว A นั่นเองแหละครับ ก็แสดงว่าคนที่มีอักษรนำเป็นตัว A เนี่ยจะไม่ค่อยมีความโรแมนติกเลยนั่นเอง ชื่อเล่นที่เป็นตัวอักษรที่ขึ้นต้นด้วย B ชื่อเล่นในกลุ่มนี้ครับ เจ้าของชื่อก็มักจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มีอารมณ์แปรปรวน เปลี่ยนแปลงบ่อย อ่อนไหว ไม่ค่อยจะอดทนสักเท่าไหร่ เมื่อต้องพบปะใครหน้าใหม่ๆ ก็จะมีความระแวดระวัง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่สุงสิงกับใครนะครับ หากค่อยๆปรับ คุณดูมีความสุขมาก เมื่อมีคนมาให้ของขวัญของกำนัลอะไรแบบนี้ และยังเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก จึงไม่แคร์หากจะลองให้ทำอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของความรัก แล้วเนี่ยคนที่มีชื่อเล่นที่เป็นตัวอักษรตัวแรก ที่เป็นอักษรตัว B ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ จะมีความโรแมนติก เมื่อเจอใครก็ต้องต้องตา ก็ตกหลุมรักเลย และไม่ค่อยเพลียงพล้ำในเรื่องของความรัก เพราะฉลาดทันคน ชอบที่จะแสดงความรักแบบมิดชิดนั่นเองแล้วครับ ตัวอักษรชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วย C cat นะครับผู้ที่มีชื่อเล่นเป็นตัวอักษรตัว C มักจะเป็นคนเขินอายเก่งไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่ทั้งๆที่เป็นคนที่มีความสามารถอยู่ในตัวคมในฝักนอกจากนี้แล้วคนที่มีชื่อเล่นเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมุ่งมั่น friendly เข้าสังคมเป็นมิตรใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้อื่นเข้ากับคนอื่นได้ง่ายเหมาะอย่างยิ่งกับงานประสานงานหรืองานที่ต้องติดต่อพูดคุยกับผู้คนนะครับคนกลุ่มนี้ก็จะมีความโรแมนติกในตัวส่วนข้อเสียคือมีความอดทนต่ำต้องมีคนคอยกระตุ้นเตือนครับ คนที่มีชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยตัวอักษร D dog นะครับผู้ที่มีชื่อเล่นเป็นอักษรตัวแรกเป็นตัว D เนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจคนยากมีความอดทนและเข้มแข็งมากพวกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องงานก่อนจึงทำให้มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูงรักความเป็นระเบียบแบบแผนรวมไปถึงการดำเนินชีวิตอีกด้วยนั่นเองด้านความรักคนกลุ่มนี้ก็รักอิสระและใช้ความรักอย่างรอบคอบทุ่มเทเพื่อความรักเมื่อรู้ว่าคนนี้ใช่ก็จะพุ่งสุดแรงใครก็ห้ามทัดทานนะครับคุณจริงจังและก็หวงคนรักอย่าง เอาเรื่องทีเดียวเชียวละครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร E เอกนะครับคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวไม่อยากให้ใครมาก้าวก่ายวุ่นวายชีวิตส่วนตัวไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆจึงทำให้ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบแบบแผนสักเท่าไหร่ชอบการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งแปลกใหม่ เต็มที่กับการใช้ชีวิตจนดูสุ่มเสี่ยงไปหน่อยทั้งหมดเนี่ยผู้ใหญ่หรือคนที่ มองอาจจะมองว่าเป็นคนรั้นหัวรั้นเอาแต่ใจดังนั้นคู่ของคนรักต้องเป็นคนฟังที่ดีและต้องฉลาดเพราะต้องเป็นทั้งเพื่อนที่เป็นคนรักได้ด้วยและเมื่อลงเอยกับใครสักคนก็จะซื่อสัตย์ต่อรักนั้นนั่นเองครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร F แฟน ใจกว้างอ่อนโยนเป็นที่รักของคนรอบข้างรักครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งรังเกียจความรุนแรงในทุกประเภทอย่ามาสั่งอะไรโดยเด็ดขาดนะครับและอย่ามาออกคำสั่งให้ทำโน่นทำนี่จนมากเกินไปด้านความรักคุณเป็นคนหลงเสน่ห์แต่ก็ คุณเป็นคนทรงเสน่ห์นะครับแต่ก็เบื่อง่ายบางครั้งก็เจ้าชู้แต่หากเจอคนที่ใช่ก็จะมีความโรแมนติกเพ้อฝันแล้วก็ทุ่มเทจนหมดใจเลยทีเดียว ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว G หรือ G good นะครับจุกจิกพิถีพิถันเพื่อรับสิ่งที่ดีๆเนี่ยแหละเป็นตัวคุณเลยเป็นคนที่ฉลาดเท่าทันคนกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำซื่อตรงใช้เหตุผลในการตัดสินใจในด้านความรักนั้นคนรักของคุณก็ต้องเก่งและฉลาดเท่าเท่าหรือฉลาดกว่าเท่านั้นถึงจะดีมากคุณไม่รู้สึกด้อยกว่ากลับกันรู้สึกดีเพราะจะทำให้รู้สึกได้ว่าได้สิ่งที่ดีๆมาครองคุณไม่ค่อยแสดงความรักกับคู่รักเพราะอายนอกจากนี้แล้วคุณก็ทุ่มเทให้หน้าที่และการงานมาเป็นอันดับแรกๆเลยครับสำคัญเสียยิ่งกว่าความรักซะอีก ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร H hat เป็นคนที่มีความมุมานะตั้งใจไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆสุขุมรอบคอบเป็นอย่างมากตัดสินใจช้าเพราะคิดอย่างรอบคอบยึดถือกฎระเบียบและกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วก็จะตัดสินใจบนพื้นฐานเหตุผลเท่านั้นนะครับอารมณ์ไม่เกี่ยวมีความอดทนสูงเข้าใจในสัจธรรมในชีวิตด้านความรักคุณคือคนที่มีความโรแมนติกตัวยงเลยทีเดียวคุณยังช่างฝันบูชาในความรักอีกด้วยนั่นเอง ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว I อีกนะครับ คุณเป็นคนชอบเข้าสังคมไม่กลัวการรู้จักคนใหม่และมองโลกในแง่ดีมีน้ำใจกับทุกคนรอบข้างชอบทำงานหรือทำกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมเป็นคนตรงเป็นตัวของตัวเองสูงและเชื่อมั่นในความคิดของตนเอง จนราวกับดื้อมุทะลุไปบ้างส่วนเรื่องหัวใจนั้นคุณต้องการให้คนรักยกย่องคุณเพราะทำให้คุณดู เป็นคนบางครั้งก็อาจจะดูเป็นคนที่มีนิสัยดันทุรังมากจนเกินไปอีกด้วยนั่นเอง สำหรับในเรื่องของความรักแล้วคนกลุ่มนี้ เป็นคนที่มีความต้องการในความรักที่ยกย่องนับถือตนเองคู่ของคุณต้องเป็นคนฉลาดทันคนรูปลักษณ์ภายนอกต้องดูดีนั่นเองแหละครับ ต่อมานะครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร J นะครับคนที่มีชื่อเล่นเป็นตัวอักษรตัว J เนี่ย J จานะครับ คุณคือคนที่มีพลังเหลือล้นล้นเหลือนั่นเองและก็มีสิ่งพิเศษที่คุณมีมาแต่กำเนิดก็คือรักความโรแมนติกหัวใจเบาวิวช่างฝันแต่ก็มีความเชื่อมั่นในความรักครับ ต่อมาครับคนที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยอักษรตัว K King คุณเป็นคนต้องค้นหาลึกลับขี้อายไม่สุงสิงกับใครทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณเป็นคนเซ็กซี่แต่แอบเซ็กซี่เท่านั้นนะครับคนชื่อเล่นเนี้ยมักจะเป็นคนฉลาดทันเกมในเรื่องหัวใจก็ถือว่าเป็นคนจริงจังกับความรักแต่ก็ใจเย็นและมีความอดทนรอใครสักคนที่จะผ่านเข้ามานั่นเองแล้วครับ ต่อมานะครับ คนที่มีชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยตัวอักษร L คนที่มีชื่อต้นด้วยอักษร L เนี่ยเป็นคนที่ต้องการความรักความอบอุ่นการเอาใจใส่ตลอดเวลาจากคนรักและก็ต้องการการยกย่องจากคนรอบข้าง บางครั้งรวมถึงคู่รักด้วยคุณจะโรแมนติกมากถึงมากที่สุดเลยเมื่อมีความรักและมีคนรักเพราะถือว่าการมีคู่รักเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตและยังชอบแสดงออกว่ารักคนรักของแสดงออกว่ารักคนรักของตัวเองอีกด้วยนั่นเองล่ะครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร M Man นะครับเป็นคนเซนซิทีฟหรืออ่อนไหวนั่นเองคนกลุ่มนี้จะมีความทุ่มเทเหลือเกินเมื่อมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งชอบลองในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นพ่อพระแม่พระกับคนรักด้วยนั่นเองล่ะครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัว N net นะครับ เป็นคนขี้อายอ่อนโยนแต่ทว่าภายในช่างแตกต่างกันลิบเลยเพราะเมื่อเวลาที่อยากได้อะไรแล้วคุณก็จะไม่เคยพอหากไม่พอใจอะไรแล้วก็ ลูกช่างติเข้าสิงเลยทีเดียวไม่พ้นแม้แต่คนรักที่โดนคำวิจารณ์ของคุณเช่นเดียวกันเพราะพยายามค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดจึงทำให้พวก perfectionist ตามหาคนดีที่สุดแต่ก็ต้องระวังไว้ว่าไม่มีใครตามสเปคได้ทั้งหมดเลยและด้วยความขี้อายก็ทำให้ไม่ค่อยกล้าแสดงออกในเรื่องของความรักออกมานั่นเองแล้วครับ ชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยอักษร O Octopus เป็นอีกคนหนึ่งที่ลึกลับค้นหาถึงจะเจอและยังเก้ๆกังๆไม่กล้าที่จะทำตามความต้องการของตัวเองด้านความรักหัวใจนั้นมีแนวโน้มที่จะอยู่เป็นโสดอีกนานเลยทีเดียวเพราะเนื่องจาก เลือกคนที่มีเสน่ห์และมีเมตตาในบางครั้งเรื่องความรักคุณอาจกล่าวได้ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งอันเนื่องมาจากความลุ่มหลงของคุณนั่นเองล่ะครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัว P pot นะครับ คนชื่อนี้เด่นมากในเรื่องของการเข้าสังคมชอบอยู่ในวงสังคม คุณชอบที่จะโปรยเสน่ห์ไปทั่วจึงรักชื่อเสียงเกลียดอาการขายหน้าหรืออาการหน้าแตกเป็นที่สุดเลยภายนอกสง่างามระหงเชียวนะครับคนรักของเขาต้องฉลาดและยังมีนิสัยชอบที่จะทำตามใจตัวเองอีกด้วยนั่นเองล่ะ คนที่ชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยอักษร Q ชื่อนี้มีพลังล้นเหลือเป็นคนที่กระตือรือร้นแล้วก็ชอบทำอะไรที่ตื่นเต้นให้กับหัวใจอยู่ตลอดเวลา บางครั้งจึงน่าดึงดูดคนรอบข้างที่จะมาสร้างสีสันความตื่นเต้นให้แต่ในด้านความรักแล้วใครจะเชื่อว่าเป็นคนโรแมนติก ดอกไม้มีไม่ขาดมือชอบพูดชอบคุยกับคนรอบตัว ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร R Rat นะครับ ฉลาดมีสาระแอบเซ็กซี่ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยมือคุณเอง จึงชอบที่จะมีคนฉลาดเท่าทันอยู่ข้างๆหรือบางครั้งก็อาจจะเหนือกว่าก็เป็นไปได้รูปลักษณ์ภายนอกสำคัญมากสำหรับคุณนะครับ คนรอบข้างที่บุคลิกดีกว่าคุณฉลาดกว่าคุณก็โอเคคบได้คุณไม่ถืออะไร ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร S Soccer นะครับแม้ว่าจะทุ่มเทและเครียดมากเวลางานหรือธุรกิจแต่การงานคือสิ่งบันเทิงใจสำหรับคุณในด้านความรักคุณเป็นหนุ่มสาวช่างฝันทีเดียวแต่ว่าก็ไม่เลยเถิด กู่ยังกลับและก็ควบคุมตัวเองอยู่รอบคอบกับความรักต่อเมื่อความรัก แล้วก็รักเลยและติดคนรักอย่างกับแตงเมเลยทีเดียวเชียวละครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร T Thailand Sensitive คืออ่อนไหวเก็บเนื้อเก็บตัวจึงต้องการคนรักที่มีความเป็นผู้นำ การใช้ชีวิตมีความระเมียดระไมเช่นนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศฟังเพลงเคล้าแสงเทียน ช่างจินตนาการเมื่อรักใครก็ยากที่จะเหมือนนะครับเพราะการที่เป็นคนโรแมนติกมากๆแม้จะเพ้อฝันแต่ก็ไม่เสียหายเพราะคุณมีความเชื่อมั่นในตนเองเมื่อฝันแล้วก็ลงมือทำให้ถึงฝันนั้นได้ด้วยนั่นเองครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร U ครับ กระตือรือร้น ชอบผจญภัย ชอบความตื่นเต้นและรักอิสระ ช่างเพ้อเจ้อ เมื่อมีรักก็แสนจะอ่อนไหว คุณชอบที่จะให้ของขวัญกับคนรอบข้าง แต่ถ้าไม่มีใครก็จะเหงาหงอย จะต้องคอยหาว่าคุณจะเกาะใคร หรือ ออดอ้อนใครดี ยอมให้คนรักมีความสุข แม้จะต้องกินน้ำตาต่างน้ำก็ยอมนะครับ คนที่มีอักษรขึ้นต้นด้วยตัว V แวนนะครับ เป็นคนรักอิสระ รักการอยู่คนเดียว เพราะมีแนวคิดว่าทำไมต้องผูกมัดตัวเองกับใคร แต่ถ้าคิดดีแล้วว่ายอมอยู่กับใครก็ต้องผ่านการศึกษามาอย่างดีที่สุดก่อนครับ บางครั้งอุปนิสัยคุณก็ทำให้คนคนอื่นไม่คาดคิดมาอยู่ใกล้แล้วก็มีความสุขได้ มีแนวโน้มว่าอายุของคุณกับคนรักอาจห่างกัน แต่ก็ใช่ปัญหาซะเมื่อไหร่ล่ะครับ ตัวอักษรที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัว W ครับ เป็นคนที่มีอีโก้สูง ภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเอง เรื่องความรัก คุณดูแลตัวเอง ตัดสินใจเอง ใครอย่ามาชักนำความรัก และความโรแมนติก และความช่างเพ้อฝัน และไม่สนที่จะเป็นคนประเภท รักเขาข้างเดียว เหมือนเกลียวเชือก และจริงจังกับความสัมพันธ์มาก คนรักคือสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยตัวอักษร X เบื่อง่าย จึงชอบสิ่งกระตุ้น เร้าอารมณ์ เป็นคนทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดี มีภาวะผู้นำสูง ไม่ชอบที่จะปิดกั้นตัวเองด้วยนะครับ ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยอักษร Y รักเสรีอิสระชอบเรียนรู้ ค้นหาสิ่งต่าง ๆ ชอบลงมือทำอะไรก็ตามด้วยตัวเอง เห็นแก่เงิน ยอมสละความสุขเพื่อหาเงิน แม้ดูดื้อแต่ก็ยังเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น ๆ นั่นเองครับ แล้วเราก็มาถึงชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร Z หรือ C นะครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความโรแมนติกมากๆ ช่างเพ้อฝัน แต่ทว่าก็มีความทะเยอทะยานและเป็นคนที่จริงใจ เกิดมาเพื่อบูชาความรัก จึงหลงรักใครไปทั่วนะครับ แต่ในบางทีก็เชื่อว่าความรักคือความเจ็บปวดนั่นเองหรอกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ คำตัวอักษรตัวแรกของชื่อเล่น เป็นตัวที่บ่งบอกนิสัย และก็สะท้อนความเป็นตัวตนของคุณนั่นเอง แม่นไม่แม่นอย่างไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เชื่อว่า น่าจะตรงใจกับใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียว วันนี้ก็ต้องจบไปก่อนครับสำหรับ ตัวอักษรตัวแรกของชื่อเล่น บ่งบอกนิสัยทำนายความเป็นตัวตนครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ